ค่ะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานทำบุญประจำปีของธีรพรคลินิกนะคะก็เป็นคลินิกศัลยกรรมที่เชื่อว่าหลายๆคนต้องรู้จักค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งปีเราก็ได้มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็สามารถสอบถามได้ค่ะแต่วันนี้เนี่ยมาร่วมงานบุญกันก็ขอให้ทุกคนที่มาร่วมงานมีแต่ความสุขแล้วก็มีความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเพราะวันนี้เนี่ยก็มีเอ่อหลวงพ่อวรามาร่วมเอ่อเป็นเอ่อประธานในพิธีสงฆ์ด้วยค่ะ
อืมเป็นไงบ้างครับพอพูดถึงเรื่องคลินิกเสริมไอ้ความงามก็ต้องคิดถึงพี่ออนเป็นคนแรกเลย
ก็อาจจะเป็นด้วยความที่ว่าหนึ่งเป็นนางงามนะคะคนก็เลยคิดถึงว่าถ้าเป็นคลินิกเสริมความงามศัลยกรรมหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะมีส่วนของการแบบเรียนเชิญหรือเชิญเอ่อนางงามมาร่วมงานอะไรเงี้ยก็ถือว่ามันเป็นการแบบว่าเข้ากันระหว่างนางงามกับคลินิกเสริมความงามด้วยค่ะก็อย่างที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยอย่าหยุดสวยและสมัยนี้อะไม่ใช่แค่ผู้หญิงเท่านั้นที่เข้าคลินิกเสริมความงามผู้ชายเองก็เข้าคลินิกเสริมความงามด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดจะเสริมหรือว่าจะเติมหล่อกันเนี่ยก็ต้องนึกถึงว่าเอ่อจะต้องเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยได้รับมาตรฐานแล้วก็ต้องมีเอ่อแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอย่าไว้วางใจ เอ่ออะไรเขาเรียกว่าหมอกระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการที่เราจะมาเสริมสวยหรือว่าทำศัลยกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเสริมเข้าไปในตัวเราในใบหน้าเราหรือร่างกายเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะเสพศัลยกรรมก็ควรจะเสพแบบถูกวิธีแล้วก็ต้องถูกต้องแล้วก็อยู่ในความควบคุมของคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้วยอันนี้ฝากถึงสำหรับทุกๆคนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับน้องๆที่กำลังย่างก้าวเข้าสู่การเป็นเอ่อ
วัยรุ่น
วัยรุ่นแล้วอยากจะ
วัยสาว
อยากจะเสริมเติมหล่อเติมสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่น้องๆที่อยากจะประกวดนางงามประกวดนางแบบหรือเน็ตไอดอลต่างๆเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะมีใบหน้าที่ perfect อยากจะมีหุ่นที่ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกสถานที่ที่เราจะไปทำศัลยกรรมแล้วก็เลือกคุณหมอแล้วก็ต้องดูดีๆว่าแต่ละที่นั้นเนี่ยเขาใช้ เอ่ออุปกรณ์หรือว่าใช้ตัวช่วยเนี่ยได้รับมาตรฐานหรือเปล่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นผลระยะยาวในการทำศัลยกรรมนะคะก็อยากจะฝากไว้สำหรับทุกๆคนเลยค่ะว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยทำได้ทำแต่พองามทำแล้วให้แค่สวยอย่าทำแล้วจนกลายเป็นแบบเสพติดศัลยกรรมค่ะ
จริงๆมีน้องๆมาปรึกษาใช่ไหมถ้าที่เขาอยากไปประกวดนางงามเพราะตอนนี้เวทีมันเยอะมากเขามาขอคำแนะนำพี่ออน
ก็ก็มีบ้างนะคะคือบางคนเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเอออยากมีคางอยากมีจมูกอยากมีโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ยควรจะทำยังไงดีแต่ว่าพี่ออนสำหรับพี่ออนเนี่ยพี่ออนก็จะแนะนำน้องๆที่เพิ่งเข้ามาน่ะคือว่าเราต้องดูว่าโดยรวมเนี่ยหน้าตาเขามีปัญหาตรงไหนแต่บางคนอาจจะแบบว่าเออจมูกอาจจะแบบ
เออเออเออ
ยังไม่โด่งเท่าไรอาจจะมีไปเสริมจมูกแต่ควรจะเสริมยังไงให้ดูรับกับใบหน้าหรือให้ถูกเขาเรียกมีโหงวเฮ้งที่ดีด้วยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยการทำศัลยกรรมเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็คือเพิ่มโหงวเฮ้งด้วยทำให้แบบว่าทำแล้วเนี่ยดูดีต่อชีวิตด้วยแล้วก็ทำแล้วให้สวยรับกับใบหน้าแต่บางคนก็อาจจะมีปัญหาโหนกแก้มหรือว่ามีกรามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องต้องยอมรับว่าวิทยาการทางการแพทย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ามามีบทบาทในการทำศัลยกรรมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเลือกให้ดีค่ะ
แล้วอย่างของพี่ออนในสมัยก่อนมันมีอย่างนี้ไหมที่แบบประกวดนางงาม
ตอนพี่ออนเนี่ยตอนพี่ออนเนี่ยที่ที่เห็นชัดเจนคือจะมีเสริมจมูกกับเสริมหน้าอกค่ะ
น้อยมาก อืมอืม
อันอื่นเนี่ยโบท็อกซ์ฟิลเลอร์อะไรเงี้ยตอนนั้นยังไม่มีเลยแล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกเสริมเสริมคางอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นซิลิโคนซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณหมอทางทางเอ่อผู้เชี่ยวชาญเรื่องความสวยความงามเนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ซิลิโคนในการเสริมคางเสริมแก้มหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม เพราะมันจะเป็นเขาเรียกนะสารตกค้าง
ใช่มันจะเป็นสารตกค้างเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีๆแล้วก็ศึกษาให้เยอะๆด้วยค่ะ
จริงๆเขาบอกว่าจริงๆนางงามถ้าเป็นนางงามต้องเป็น แอล เอส สำหรับพี่ออนมีความคิดเห็นยังไงที่เรามองหลาย
จริงๆแล้วอะพี่ออนว่าการที่เราจะเป็นนางงามเนี่ยให้สวยเหมาะสมกับรูปร่างของแต่ละคนดีกว่าเพราะบางคนจริงๆแล้วเนี่ยนางงามอะถ้าเราพูดถึงอะนางงามก็ไม่ต้องแบบว่าหุ่นเล็กเป็นนางแบบนางงามจริงๆอะต้องมีอกเอวสะโพกค่ะ <chuckles>
ๆอืม อืมอืม อืมอืมอืม
ก็อวบๆนิดนึงอะพี่ออนว่ากำลังสวยเพราะว่าเวลาสวมชุดว่ายน้ำหรือว่าชุดราตรีหรือว่าใส่ชุดไทยเนี่ยมันจะดูมันจะดูสมส่วนมากกว่าค่ะแล้วก็
อืมอืม
มันมันขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละคนด้วยค่ะ
อืมเพราะเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องประกวดนางงามปุ๊บทุกคนเลยคิดว่าต้องอดอาหารต้องลดความอ้วนต้องแบบว่าผอมมาก่อน
พี่ออนว่ามันไม่ไม่ไม่ถึงกับต้องอดอาหารแต่ว่าดูแลรูปร่างให้สมวัยแล้วก็เหมาะสมกับรูปร่างก็พอค่ะ
เออแล้วอย่างพี่ออนอ่ะเหนื่อยไหมกับการที่ต้องสตาร์ฟความสวยให้ให้มันอยู่แบบณวันเนี้ย
เราเราก็ต้องดูแลมากกว่าแล้วยิ่งถ้าเรายิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยระบบเผาผลาญหรืออะไรอย่างเงี้ยปัญหาที่มันจะตามมาสำหรับคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยมันก็มีมาตามวัยแต่เราจะแก้ไขแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปแบบ แอล เอส ไซส์เล็กได้เหมือนเดิมแต่สวยในวัยของเราอะอย่างพี่ออนตอนเนี้ยพี่ออนสี่สิบเก้าพี่ออนได้แค่เนี้ยพี่ออนก็คิดว่าพี่ออนโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแต่พี่ออนตั้งแต่วันแรกลงเวทีจนวันนี้พี่ออนหน้าก็ยังเป็นบล็อกเดิมทรงเดิม
อาจจะเป็นเพราะด้วยความโชคดีที่ตอนสมัยเราแบบประกวดแรกๆเราไม่ได้ศัลยกรรมอะไรเยอะมากมายไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้มีฟิลเลอร์หรือไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบว่าสามารถดูแลตัวเองได้โดยโดยที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะอะค่ะ
และณวันนี้นวัตกรรมศัลยกรรมมันไปก้าวหน้ามันมีเทคโนโลยีสมัยใหม่เราพี่ออนเคยคิดวางแผนไหมว่าอีกสิบปีหกสิบฉันจะแบบว่า
ก็ก็มีบ้างอย่างอะล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมาคือต้นปีที่ผ่านมาก็คือมาทำ Face Lock ด้วยความที่หนึ่งอะเราอยู่ในวงการนะแล้วเราก็ใช้หน้าตาเนี่ยในการแบบว่า ต้องบอกว่าใช้หน้าตาในการทำงานด้วยเนี่ยมันก็จะมีปัญหาความหย่อนคล้อยมีอะไรต่างๆนานาก็มาทำ Face Lock ที่ธีรพรคลินิกเนี่ยแหละค่ะมันก็ตอบโจทย์ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นแบบว่าความหย่อนคล้อยของผิวความไม่สดใสของผิวด้วยเราก็แก้ไขเฉพาะจุดที่เรามีปัญหาแต่เราไม่ได้แบบว่าอุ๊ยทำยกเครื่องใหม่หมดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แก้ไขปัญหาเฉพาะจุดที่เราเป็นเท่านั้นเองค่ะ
อืมอ่ะฝากบอกถึงน้องๆที่อยากจะประกวดนางงามแต่ทุกคนจะเข้าใจว่าต้องผอมต้องไปศัลยกรรมถึงจะแบบว่าได้มงอย่างเงี้ย
อะถ้าอยากจะฝากถึงน้องๆที่อยากจะเข้ามาโลดแล่นสู่วงการประกวดนางงามหรือนางแบบเนี่ยก็ต้องดูว่าคุณจะประกวดอะไรถ้าเป็นนางแบบอาจจะต้องแบบว่าผอมบางหุ่นเล็กหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้านางงามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความรู้สึกของพี่ออนเองนะคะคำว่านางงามเนี่ยต้องสวยเป็นสัดส่วนที่แบบว่าดูแล้วสวยงามดูแล้วกลมกลืนกันไปหมดนะคะมีทั้งอกเอวแล้วก็สะโพกบางคนอก กับสะโพกรับกันอย่างเงี้ยเอวไม่ต้องเล็กมากก็ได้แต่ให้ดูสมส่วนดูดูมีน้ำมีนวลให้เหมาะกับการเป็นนางงามเพราะว่านางงามเนี่ยต้องสวมทั้งชุดว่ายน้ำชุดราตรีชุดไทยหลากหลายชุดเลยบางครั้งเนี่ยการดูนางงามเนี่ยการดูแบบผู้หญิงที่มีน้ำมีนวลเนี่ยมันดูบ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงด้วยค่ะ
อืมโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ